นะคะมาดูที่โจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหาข้อแรกเลยนะข้อแรกก็ดูละถ้าเกิดว่าเราแทนเป็นลบสามเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะส่งผลให้โจทย์ของเราอะค่ะโจทย์ของเรามันมันกลายเป็นศูนย์ส่วนศูนย์นะคือต้องแทนก่อนนะนักเรียนต้องแทนก่อนเนาะต้องแทนก่อนนะว่าจะเป็นไหมอ่ะเราก็เราก็ต้องเช็คก่อนเนาะว่าจะหาได้ไหมนะอ่ะครูลองเช็คก่อนนะคือเวลาเจอข้อสอบประเภทนี้ให้นักเรียนเช็คก่อนนะแทนค่าเข้าไปก่อนนะลบสามกำลังสองเนาะได้เก้าใช่ไหมเก้าบวกกับห้าคูณลบสามได้เป็นลบสิบห้านะคะบวกกับอีกหก เนาะอันนี้คือแทนค่าเข้าไปเฉยๆนะแทนค่าเข้าไปเฉยๆในขณะที่ข้างล่างลบสามกำลังสองลบสามกำลังสองใช่ไหมก็เป็นเอ่อ ก็เป็นเก้าใช่ไหม เก้า ลบ สิบแปดใช่ไหมลบสิบแปดข้างล่างก็ได้เป็นเลข ได้เก้าเนาะเอาล่ะข้างล่างสิ่งที่เกิดขึ้นนะเราก็เห็นไหมพอเราแทนค่าเข้าไปเกิดเป็นอะไรเกิดเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ใช่ไหมเกิดเป็นศูนย์ส่วนศูนย์อยู่ดีใช่ป่ะพอมันเป็นศูนย์ส่วนศูนย์เนี่ยแสดงว่าเราก็ต้องทำการ แยกตัวประกอบแยกตัวประกอบนะเอาละดังนั้นจากโจทย์นะครูก็แยกตัวประกอบเลยละกันนะอันนี้คือแทนค่าให้ดูว่าเออมันได้ศูนย์ส่วนศูนย์ข้างบนค่ะข้างบนเราจะแยกได้สองวงเล็บ เนาะก็ได้เป็นสองคูณสามใช่ไหม อ่า x บวกสองกับ x บวกสาม ข้างล่างนะข้างล่างก็สามารถแยกได้เป็น x บวก สามกับ x บวกสามใช่ไหมคราวนี้ตัด สิ่งที่เหลือก็คือจะเหลือแค่นี้นะคะเหลือแค่นี้จากนั้นเราก็สามารถที่จะแทนตำแหน่งของ x นะแทน x อ่ะให้เป็นลบสามนะข้างบนก็จะได้เป็นลบสามบวกสองนะในขณะที่ข้างล่างข้างล่างเป็นลบสามบวกสาม นะลบสามบวกสามสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะนักเรียนดูนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ สองอ่ะลบสามได้เป็นลบหนึ่งใช่ไหมคะสองลบสามได้เป็นลบหนึ่งในขณะที่ข้างล่างเกิดเป็นเลขศูนย์ถ้านักเรียนเจอข้อสอบที่มีคำตอบแบบนี้คือเลขอะค่ะเลขส่วนศูนย์น่ะนักเรียนต้องตอบตอบหาค่าไม่ได้นะคะหาค่าไม่ได้ เนาะหาค่าไม่ได้นะคะในระบบจำนวนจริงนะคะข้อนี้นักเรียนควรจะกาข้อ กาข้อกาข้อสี่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะต่อไปข้อสองนะข้อสอง ข้อสองมาดูโจทย์กันนะคะเขาบอกว่าค่าของลิมิตตัวนี้เท่ากับข้อใดนะถ้านักเรียนแทน a เข้าไปเนี่ยสังเกตนะข้างบนหนึ่งส่วน a ใช่ไหมถ้า x a หนึ่งส่วน a ลบหนึ่งส่วน a อ่ะได้ศูนย์ใช่ไหมข้างล่าง a ลบ a ก็ได้ศูนย์ก็เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ดังนั้นในกับวิธีการทำเนี่ยเราก็จะมีการปรับ ปรับเนาะปรับโดยการ แยกตัวประกอบบ้างหรือว่าทำให้มันอยู่ในรูปแบบที่ง่ายขึ้นนะเอาละข้างบนเนาะจากกติกาที่เราเคยเจอเกี่ยวกับเรื่องของการบวกลบเศษส่วนที่มันไม่เท่ากันใช่ไหมเราก็ใช้วิธีลัดเลยนะลัดเลยก็คือเอาตัวส่วนนะมาคูณกันเลยนะตอนนี้ครูทำแต่ข้างบนก่อนข้างบนนะ เอา x กับ a คูณกันนะ x กับ a นะจากนั้นไขว้ลงมานะไขว้ลงมาหนึ่งคูณ a ได้ a เนาะ ลบหนึ่งคูณ x ได้ลบ x อันนี้คือสิ่งที่อยู่ข้างบนนะสิ่งที่อยู่ข้างบน ต่อไปข้างล่างก็คงเป็นอะไรลูกก็คงเป็น x ลบ a ใช่ไหม x ลบ a นะ x ลบ a ประมาณนี้นะคะได้ x ลบ a จากนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะ คือเศษส่วนสองเศษส่วนนะคะตัวนี้มันก็จะกลับขึ้นไปเป็นตัวคูณกับตัวส่วนนะก็จะได้เป็น a ลบ x นะส่วนด้วย ส่วนใน x x a นะคะที่คูณกับ x ลบ a คือเราก็ย้ายขึ้นไปคูณกับตัวส่วนได้เลยนะเอาละสังเกตนะตัวเนี้ยสองตัวเนี่ยมันมันให้นักเรียนแบบเออดูก่อนเนาะ x ข้างบนอ่ะติดลบ x ข้างล่างอ่ะเป็นบวกแต่ a ข้างบนอ่ะเป็นบวกข้างล่างติดลบสองตัวเนี้ยนะมันจะสามารถตัดกันได้เนาะเพราะว่าถ้ามันเป็นประจุสลับแบบเนี้ยนักเรียนตัดลูกตัดตัดสิ่งที่ได้คือเราจะได้เป็นลบหนึ่งนะคะลบหนึ่ง มันสลับกันมันจะได้เป็นลบหนึ่งดังนั้นก็คือลบหนึ่งส่วนด้วย xa นั่นเองนะ xa อ่ะเรียบร้อยละ พอทำแบบนี้เสร็จปั๊บนักเรียนก็แทนตำแหน่งของ x อ่ะแทนตำแหน่งของ x ด้วยตัว a นั่นเองนะคะแทนตำแหน่งของ x ด้วยตัว a ดังนั้นสิ่งที่เราได้จากการแทนค่าจะเป็นลบหนึ่งส่วน a คูณ a นะคะ a คูณ a a คูณ a ก็จะเป็นลบหนึ่งส่วน a กำลังสองนั่นเองนะคะ พอได้คำตอบแบบนี้ตอบข้อไหนคะ มาดู ก็ตอบข้อหนึ่งนั่นเองนะคะตอบข้อหนึ่งนั่นเองเนาะ ต่อไปค่ะข้อสามมาข้อสามเขากำหนด จี เอ็กซ์ ให้แบบเออหน้าตาอยู่ในรูทเนาะแล้วเราก็แทนเข้าไปก่อนข้อนี้พอแทนเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดเป็นศูนย์ส่วนศูนย์อีกแหละใช่ไหมพอแทนเข้าไปเป็นศูนย์ส่วนศูนย์เนี่ยนักเรียนก็ต้องแยกตัวประกอบนะดังนั้น จี เอ็กซ์ ของครูอะครูเปลี่ยนนะครูเปลี่ยนก็คือข้างในอะที่มันเป็นส่วนยาวๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครูก็แยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บเนาะข้างบนก็แยกได้สองวงเล็บในขณะที่ข้างล่างก็ยังคงแยกได้สองวงเล็บเช่นกัน นะแยกได้ แบ่งกันข้างบนเนาะก็ลบสิบสี่กับตัวนี้ก็สามารถแยกได้เป็นบวกเจ็ดแล้วก็ลบสองนะข้างบนแยกได้แบบนี้ในขณะที่ข้างล่างก็แยกได้เป็นอ่าข้างหน้าเป็น สามเอ็กซ์ เนาะก็ต้องมีอันหนึ่ง สามเอ็กซ์ อีกอันหนึ่งเป็น x ละกันนะ x ละกันแล้วก็ ก็จะได้เป็นตัวนี้บวกสองเนาะตัวนี้ลบสองนะบางทีนักเรียนแบบเอองงในการทำไมถึงได้ตามนี้นักเรียนก็เช็คสามารถเช็คได้เนาะตรงนี้ได้เป็น สองเอ็กซ์ เป็นบวกใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ยในคูณในนอกคูณนอกค่ะได้เป็นลบ หกเอ็กซ์ เห็นไหมลบหกบวกสองได้เป็นลบสี่ก็คือพจน์ตรงกลางนะคะสามารถแยกได้อีกทีนึงว่าเออเราคิดถูกไหมแบบนี้นอกจากนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะตัดได้ตัดตัดละเรียบร้อย ตัดเรียบร้อยสิ่งที่เหลือก็จะเหลือแค่นี้ข้างหน้านะจากนั้นนักเรียนก็ตรงไหนก็ตามที่หนูเจอ x หนูก็แทนเป็นอะไรลูกเขาถามลาย a คือลิมิตของ x เข้าสู่สองใช่ไหมเมื่อกี้เราแทนสองอ่ะเกิดเป็นศูนย์ส่วนศูนย์แหละดังนั้นตรงไหนก็ตามเป็น x ก็แทนเป็นเลขสองนะคะก็จะได้เป็น square root ค่ะสองบวกเจ็ดเนาะ สามที่คูณกับสองแล้วบวกสองใช่ไหม อ่าส่วนก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะ เอาล่ะสองบวกเจ็ดนะคะได้เก้า สามคูณสองเป็นหก หกคูณหกบวกสองเป็นแปดเนาะได้รูทเก้าส่วนแปด ดังนั้นนี่คือ a ใช่ไหม a คือลิมิตนะ a คือลิมิต gx ดังนั้นนี่คือ a แต่โจทย์ไม่ได้ถามแค่ a ค่ะโจทย์ถามถึง แปด a กำลังสองดังนั้น แปด a กำลังสองนะ a กำลังสอง ก็คือแปดที่คูณกับไอตัวเนี้ยกำลังสองดังนั้นในเมื่อมันกำลังสองแล้วเนี่ยค่าของ square root ก็จะหายไปค่ะก็เหลือแค่เก้าส่วนแปดจากนั้นก็ตัดตัดได้เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบเก้านะคะ ตอบเก้า ก็จะตอบข้อสี่นั่นเองนะคะ เราก็วงเลือกข้อสี่ เห็นไหมคะ ถ้าเราแทนเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือได้ศูนย์ส่วนศูนย์แน่นอนเนาะดังนั้นครูก็จะทำการแยกตัวประกอบเลยละกันนะคะแยกตัวประกอบข้างบนน่ะก็จะได้เป็นสองวงเล็บนะคะสองวงเล็บ นะคะสองวงเล็บ ข้างบนก็จะมีสองกับหนึ่งเนาะสอง หนึ่ง สองใช่ไหมเครื่องหมายต่างกันสองบวกหนึ่งลบนะคะก็จะแยกได้แบบนี้นะคะแยกได้แบบนี้ส่วนในข้างล่างเนี่ยการยกกำลังสองตัวนี้หมายถึงนะหมายถึง x บวกสองเนี่ยค่ะมันคูณกันสองครั้ง คูณกันสองครั้งนะคะจากนั้นเราก็สามารถที่จะตัดได้แล้วตัดตัดเนาะก็จะเหลือแค่ x ลบหนึ่งส่วนด้วย x บวกสองตรงไหนเป็น x ให้เราแทนเป็นเลขลบสองนะตรงไหนเป็น x ให้แทนเป็นลบสองดังนั้นก็จะได้เป็นลบสองลบหนึ่งใช่ไหมคะข้างล่างก็จะได้เป็น อ่าลบสองบวกสอง ลบสองบวกสองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือนะคะข้างล่างเนี่ยลบสองบวกสองมันได้ศูนย์แต่ข้างบนอ่ะข้างบนของเราอ่ะมันจะได้เป็นลบสามส่วนศูนย์นะคะถ้าแบบนี้นักเรียนต้องตอบอะไรตอบเป็นหอคอมดหรือหาค่าไม่ได้นั่นเองนะข้อนี้หรือตอบ infinity ก็ได้เนาะดังนั้นกาข้อสี่นะคะกาข้อสี่ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นข้อห้านะคะข้อห้า ข้อห้ามีลักษณะแบบนี้เนาะเขาบอกว่ากำหนดให้ a คือลิมิตของตัวนี้ดังนั้นเมื่อเราแทนเข้าไปค่ะลองแทนคร่าวๆก่อนนะคะลองแทนเป็นแทนเป็นลบสองเข้าไปเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะให้นักเรียนสังเกตได้ว่ามันจะเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ไหมนะศูนย์ศูนย์ศูนย์ไหม ลองดูเนาะลบสองกำลังสองตัวนี้เป็นสี่ใช่ไหมลบลบอ่ะก็เป็นหกอ่ะดูละดูคร่าวๆก็เออโอเคเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ข้างบนให้นักเรียนสังเกตนะแต่ละตัวมันมี x ใช่ไหมดังนั้นมันมี x ครูก็เลยดึง x ออกมาก่อนนะดึง x ออกมาทุกตัวเลยก็จะเหลือ x กำลังสามก็เหลือแค่ x กำลังสองเนาะ สาม x กำลังสองก็เหลือแค่ สาม x สอง x ก็เหลือแค่บวกสองนะคะบวกสอง ส่วนข้างล่างเราก็แยกเป็นสองวงเล็บเหมือนเดิมนะแยกเป็นสองวงเล็บเหมือนเดิม เนาะก็ได้เป็นสองกับสาม สามเป็นลบสองเป็นบวกนะตรงนี้ก็คือยังไม่มีตัวไหนที่ตัดได้นะยังไม่มีตัวไหนที่ตัดได้ดังนั้นเราก็เราก็ทำการแยกไอ้วงเล็บนะคะวงเล็บนะคะนะแยกวงเล็บตรงนี้อีกครั้งหนึ่งได้เป็น x เปิดวงเล็บนะตรงนี้ได้เป็นสองอันเนาะ อ่ะได้เป็น x บวกหนึ่งกับ x บวกสองใช่ไหมข้างล่าง ข้างล่างก็เป็น x บวกสอง x ลบสาม อ่ะเรียบร้อยจากนั้นก็ตัด x บวกสองทิ้งเนาะสิ่งที่เหลือก็จะเหลือแค่ x เปิดวงเล็บ x บวกหนึ่ง ส่วนด้วย x ลบสาม นะจากนั้นค่ะลิมิตเขาบอกว่าลิมิตเข้าสู่ลบสองใช่ไหมตรงไหนที่นักเรียนหาแล้วเอิมได้ x นะนักเรียนก็แทนเป็นลบสองให้หมดเลยนะดังนั้น x ตัวหน้าได้ลบสองเนาะข้างในก็เป็นลบสอง บวกหนึ่ง นะส่วนด้วยข้างล่าง ข้างล่างก็เป็นลบสองแล้วก็ลบสามอีกทีหนึ่งนะคะลบสองลบสามอีกทีหนึ่งเอาละ คำนวณเนาะคำนวณตัวข้างบนก่อนนะก็ได้ลบสองบวกหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งคูณลบสองเป็นสองนะลบหนึ่งคูณสองเป็นสองนะข้างล่างค่ะข้างล่างลบสองลบสามเป็นลบห้านะคะลบห้าโจทย์บอกว่าตัวเนี้ยตัวเนี้ยค่ะตัวนี้คือ a นะตัวนี้คือ a ใช่ไหมตัวนี้คือ a แต่โจทย์ถามถึง ห้า เอ ดังนั้น ห้า เอ ของเราก็คือการนำห้ามาคูณกับลบสองส่วนห้า ห้าตัดห้าดังนั้นข้อนี้คำตอบที่ได้ก็จะเป็นลบสองนั่นเองนะคะ กาข้อ กาข้อหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะดูข้อหกกันนะข้อหกอ่ะนักเรียนลองดูเนาะเราก็แทนหนึ่งส่วนสองเข้าไปเนี่ยก็ดูแล้วแบบ เออมันมันก็น่าจะได้ไหมลองดูเนาะ อ่ะตรงนี้ก็ได้หนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมหนึ่งส่วนสี่ห้าส่วนสองอืมแทนแล้วได้ไหม หนึ่งส่วนสองสามโอเคแทนเข้าไปก็ดูคร่าวๆแทนดูก็เกิดเป็นศูนย์ส่วนศูนย์นั่นเองนะดังนั้นการเป็นศูนย์ส่วนศูนย์เนี่ยเราก็ต้อง ทำการ แยกตัวประกอบให้นักเรียนสังเกตตัวข้างบนเนาะข้างบนเนี่ยตัวเนี้ยนะข้างบนอ่ะครูทำโจทย์ก่อนนะตัวเนี้ยคือ สอง เอ็กซ์ นะคะทั้งหมดกำลังสามใช่ไหม ส่วนตัวหลังนะตัวหลังก็คือหนึ่งกำลังสาม แยกเป็นสองวงเล็บนะคะ ได้ สอง เอ็กซ์ กับ สาม เอ็กซ์ เนาะ คือถ้าเรามุ่งหวังอะถ้าเราเล็งง่ายๆค่ะเราก็คือเราต้องดูว่าเราต้องการกำจัดอะไรอย่างเช่นเนี้ย x หนึ่งส่วนสองใช่ไหมแสดงว่าถ้าเราแทน x เป็นหนึ่งส่วนสองเนี่ย ส่วนอะมันจะได้เป็นศูนย์ โอ้ยเป็นหวัด อ่ะ นะดังนั้นการที่มันเป็นหนึ่งส่วนสองเนี่ยตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นลบแหละใช่ไหมลบใช่ไหมคือเราต้องกำจัดต้องมีค่ะต้องกำจัดตัวที่มันเป็น x เนี่ย x เป็น สอง เอ็กซ์ ใช่ไหม สอง เอ็กซ์ อ่าลบหนึ่งใช่ไหม สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งตัวเนี้ยเราต้องการกำจัด เนาะดังนั้นการแยกรู้เลยว่าต้องมีอันหนึ่งอ่ะเป็น สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งแน่นอน อีกอันหนึ่งก็เป็นอะไร สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งใช่ไหม ตัวข้างบนค่ะหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามนะ นั้นครูก็ใช้สูตรกำลังสามเนาะสูตรหน้า กำลังสามลบหลังกำลังสามก็คือหน้า ลบหลัง ใช่ไหมโผล่ละเห็นไหมโผล่ละตัวแรกโผล่เลยตัวต่อไปก็เป็นหน้ากำลังสองตัวนี้กำลังสองก็เป็น สี่เอ็กซ์ กำลังสองนะ แล้วก็บวกหน้าหลังหน้าคูณหลังหน้าคูณหลังก็เป็น สองเอ็กซ์ นะแล้วก็บวกหลังกำลังสองก็เป็นเลขหนึ่ง พวกส่วนสูตรที่มันแยกตัวประกอบพวกนี้นักเรียนต้องค่อนข้างแม่นหน่อยนะ อ้าว สองเอ็กซ์ ลบหนึ่งแล้วก็ สามเอ็กซ์ ลบหนึ่ง ตัดตัดเหลืออยู่เท่านี้ จากนั้นตรงไหนก็ตามที่เป็น x ให้นักเรียนแทนเป็นหนึ่งส่วนสองนะเอาละเริ่มแทนนะจะได้เป็นสี่ค่ะหนึ่งส่วนสองอ่ะหนึ่งส่วนสองลงไปที่ x ใช่ไหม แล้วก็บวกกับสองที่คูณกับหนึ่งส่วนสองนะแล้วก็บวกหนึ่ง ข้างล่างก็จะได้เป็นสามค่ะที่คูณกับหนึ่งส่วนสองแล้วลบ หนึ่งนะลบหนึ่ง อ่ะตัวเนี้ยหนึ่งส่วนสองกำลังสองได้หนึ่งส่วนสี่เนาะดังนั้นตัดกับสี่ได้แค่หนึ่งนะสองตัดสองก็ได้แค่หนึ่ง แล้วก็บวกอีกหนึ่งเนาะ ข้างล่าง ค่อยๆทำนะข้างล่างค่อยๆทำอ่ะ สามคูณกับหนึ่งส่วนสองได้เป็นสามส่วนสองใช่ไหมสามส่วนสอง สามส่วนสองอ่ะลบหนึ่ง สามส่วนสองลบหนึ่งนะก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองนะ จากนั้นค่ะข้างบนข้างบนจะได้เป็นสามส่วนด้วยหนึ่งส่วนสองเนาะแล้วก็ฟลิปขึ้นไปค่ะก็จะเป็นเลขหกนะโจทย์ไม่ได้ถามแค่ตัวนี้โจทย์บอกว่าอันเนี้ยอันเนี้ยคือค่า a นะลิมิตคือค่า a ดังนั้นสิ่งที่เราได้จากลิมิตเลขหกคือค่า a นะเลขหกคือค่า a โจทย์มุ่งหวังเพื่อถามเป็น สอง เอ ดังนั้นเพราะฉะนั้น สอง เอ ก็คือการเอาสองมาคูณกับหกนะสองคูณกับหกก็จะได้เป็นสิบสองนะ ก็ตอบข้อสี่นั่นเองนะสิบสอง ต่อไปค่ะข้อเจ็ดนะข้อเจ็ด ในข้อเจ็ดให้เราสังเกตนะคะแบบนี้โอ้โหแยก x ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เนาะอันนั้นเราก็ต้องมาดูว่าเขาต้องการที่จะกำจัดอะไรใช่ไหมกำจัดอะไรดังนั้นการที่เราแทน x เป็นหนึ่งเนี่ยเกิดเป็นศูนย์ส่วนศูนย์แน่นอนล่ะเกิดเป็นศูนย์ส่วนศูนย์แน่นอนล่ะดังนั้นแปลว่าเขาต้องการกำจัด x ลบหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหมเพราะ x ถ้า x เป็นหนึ่งอ่ะหนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์อ่ะดังนั้นเขาต้องกำจัดตัวเนี้ย อ่ะสิ่งที่เราจะเอาเข้าไปแทนอ่ะก็จะใช้วิธีการหาร อ่ะที่เรียกว่าหารสังเคราะห์เนาะนักเรียนเห็นไหมมันกำลังสามนะมันไม่ใช่กำลังสอง นั่นจะแยกเฉยๆไม่ได้นะเอาล่ะครูจะแยกตัวบนก่อนนะตัวบนค่ะเป็น x กำลังสามเนาะลบ สาม x บวกสอง นะตัวนี้ครูจะแยกก่อนนั่นตัวนี้ครูจะแยก ครูใช้วิธีการหารสังเคราะห์เนาะครูรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมี x อ่ะ x ที่เป็นเลขหนึ่ง x ที่เป็นเลขหนึ่งเนี่ยมันจะส่งผลให้ตัวเนี้ย เกิดเป็นศูนย์นะครูก็ใส่เป็นเลขหนึ่งคือสลับอ่ะสลับ x ลบหนึ่งก็ต้องเป็นหนึ่งใช่ไหม x เป็นเลขหนึ่งจากนั้นนำสัมประสิทธิ์แต่ละอันมาเรียงนะเอากำลังสามก่อนกำลังสามได้เป็นหนึ่งกำลังสองมีไหมกำลังสองไม่มีก็ใส่เป็นศูนย์ต่อไปกำลังหนึ่งเป็นลบสาม แล้วก็ เลขสองเนาะตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันมาจากตัวเนี้ยค่ะ x กำลังสาม x กำลังสอง x เฉยๆแล้วก็เลขใช่ไหม เป็นการเรียงสัมประสิทธิ์ไปเนาะ จากนั้นค่ะครูเว้นหนึ่งบรรทัดละกันนะครูจะโยนเอาใช้ระบบหารสังเคราะห์อ่าละตัวแรกเนี่ยเราจะดึงลงมาอย่างเดียวเลยดึงลงมาตลอดดึงลงมาเฉยๆก็จะเป็นเลขหนึ่งนะหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้เท่าไหร่เอาตัวเนี้ยมาคูณเนี้ยหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งจากนั้นเอาสองแถวเนี้ยมาบวกกันนะศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งอ่ะต่อไปคูณอีกคูณอีกอ่ะคูณปุ๊บหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง ใช่ไหมลบสาม บวกหนึ่งก็เป็นลบสอง อ่ะใกล้เสร็จละต่อไปหนึ่งคูณลบสองก็เป็นลบสองนะ เกิดเป็นศูนย์ก็ตรงนี้ก็คือเศษเหลือของเขานะเศษเหลือของเขาก็คือเลขศูนย์ ดังนั้นแยกตัวประกอบตัวแรกตัวแรกแยกได้แล้วนะตัวแรกจะเป็น x ค่ะถ้าเป็นบวกให้ใส่เป็นลบใช่ไหม เห็นไหมตัวที่เรามุ่งหวังที่เราจะตัดโผล่ละโผล่แล้วนะตัวต่อไปกำลังสามอ่ะมันก็จะเหลือแค่กำลังสองแต่มีสัมประสิทธิ์แค่หนึ่งก็เป็นแค่ x กำลังสอง ส่วนสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองเป็นเลขหนึ่งก็คือบวกหนึ่ง x เนาะบวกหนึ่ง x ก็คือ x นะต่อไป ตัวเนี้ยนะพอเป็น x นะคะ x มันลดดีกรีลงก็เหลือแค่เลขก็คือลบสองเนาะแบบนี้นะแบบนี้ โอเคนะ อ่ะแล้วก็ เรียบร้อยแล้วเนาะ ตัวเนี้ย แยกได้อีกนะแยกได้อีกนั้นตัวนี้สามารถแยกได้อีกคือแยกตัวหลังนั่นเองนะคะ x ลบหนึ่ง ตัวหลังตัวยาวๆเนี่ยสามารถแยกเป็นสองวงเล็บได้อีก x กับ x เนาะ ได้บวกสองกับลบหนึ่งเห็นไหมมี x ลบหนึ่ง สองตัวเลยทีเดียวนะคะสองตัวเลยทีเดียวเนาะ เอาล่ะ คราวนี้ครูจะแยกตัวล่างบ้าง เห็นไหมใช้วิธีการเหมือนเดิมค่ะโดยการที่เราเรียกว่าหารสังเคราะห์เนาะเอาล่ะครูก็จะแยก x กำลังสามนะคะ x กำลังสามตัวเนี้ยนะ ลบ x กำลังสองลบ x บวกหนึ่งนะแยกเนาะ มุ่งหวังว่าจะกำจัด x ลบหนึ่งก็แทนหนึ่งเข้าไปนะสลับประจุซะเนาะ x ลบหนึ่งตัวนี้ค่ะ ลบหนึ่งเราก็ใส่เป็นหนึ่งเพื่อที่คำตอบมามันจะเป็นสัมประสิทธิ์ที่สลับกัน ดังนั้นเอาใส่ไปก่อนเนาะตัวเนี้ยสัมประสิทธิ์เป็นเลขหนึ่งอ่ะใส่หนึ่ง สัมประสิทธิ์เป็นลบหนึ่งก็ใส่ลบหนึ่ง สัมประสิทธิ์เป็นลบหนึ่งใส่ลบหนึ่ง และตัวสุดท้ายเป็นเลขหนึ่ง เนาะเรียงเลยกำลังสามกำลังสอง x เฉยๆแล้วก็เลขใช่ไหมเหมือนคราวก่อนใช่ป่ะเรียงลงไปเนาะ จากนั้นก็เว้นที่ไว้หนึ่งที่ หนึ่งบรรทัด หนึ่งบรรทัดนะ ตัวแรกเนี่ย เราจะดึงลงมาดึงลงมาเฉยๆใช่ไหมดึงลงมาเฉยๆได้เป็นเลขหนึ่ง อ่ะ หนึ่ง คูณหนึ่งได้หนึ่ง ถูกไหมหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งแล้วสองแถวเนี่ยบวกกันลบหนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์นะ ต่อไปหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ พอบวกกันก็ได้เป็นลบหนึ่ง ต่อไปเสร็จแล้วหนึ่งคูณลบหนึ่งได้เป็นลบหนึ่งใช่ไหมได้เป็นลบหนึ่ง บวกกันได้ศูนย์เห็นไหมได้เศษเหลือ เศษเหลือก็คือศูนย์เศษเหลือได้ศูนย์นะแปลว่ามันหารลงตัวแหละเนาะเพราะนั้นตัวแรกเนี้ยเราก็จะเอาลงมาเขียนตลอดเลยนะเอาลงมาเขียนตลอดก็จะได้เป็น x ลบหนึ่งใช่ไหมตัวต่อไปจากกำลังสามเหลือแค่กำลังสอง สัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งก็เป็น x กำลังสองอ้าว x เฉยๆมีไหมเป็นศูนย์ไม่ต้องใส่เลยไม่ต้องใส่เลยนะไม่ต้องใส่เลยนะแต่ตัวเนี้ย เราก็ใส่ลบอะไรลบหนึ่งคือมีแต่เลขไงแต่ไอ้ตรงกลางอะค่ะที่มันเป็น x เฉยๆมันไม่มีแต่เมื่อกี้ แต่เมื่อกี้มันมีมันเป็นเลขหนึ่งก็เลยเอามาใส่แต่ตัวนี้มันไม่มีค่ะมันเป็นเลขศูนย์ก็เลยไม่ต้องใส่นะไม่ต้องใส่ ศูนย์ก็ไม่ต้องใส่เนาะเอาล่ะก็ยังสามารถแยกได้อยู่เพราะตัวนี้คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะก็แยกได้เป็น x ลบหนึ่ง x ลบหนึ่งแล้วก็ x บวกหนึ่ง อ่าเรียบร้อย แยกมาแล้วนะ แยกมาแล้วนะอันเนี้ย อันเนี้ยคือของแถวบน นะบรรทัดนี้บรรทัดนี้คือของแถวล่างเนาะเราก็เอามาหารกันนะคะ โจทย์ตัวเนี้ยก็เปลี่ยนไปละนะเพราะนั้นโจทย์จากที่เราทำนะคะที่เราทำเนี้ยเราก็จะสามารถที่จะ เอามาสรุปเนาะเอามาแปลงค่าได้ข้างบนหยิบมาใส่เลยนะเป็น x ใช่ไหม x ลบหนึ่ง x บวกสอง แล้วก็ x ลบหนึ่ง นะแยกได้แบบนี้ข้างบนแยกได้ละ ในขณะที่ข้างล่างข้างล่างก็จะแยกบ้างก็เป็น x ลบหนึ่ง x ลบหนึ่ง แล้วก็ x บวกหนึ่ง เนาะจับคู่ตัดกันนะจับคู่ตัดกัน อ่าเหลือแค่ผลสุดท้ายอ่ะผลสุดท้ายจะเหลือแค่ x บวกสอง ส่วนด้วย x บวกหนึ่ง สบายละ อ่าเรียบร้อย จากนั้นค่ะลิมิตบอกว่าเข้าสู่เลขอะไรลูกเข้าสู่เลขหนึ่ง แสดงว่าตรงไหนเป็น x ให้แทนเป็นเลขหนึ่งนะ ก็จะได้เป็นสามส่วนสองใช่ไหม สามส่วนสอง โจทย์บอกว่าลิมิตเนี้ยลิมิตเนี่ยเป็นแค่ a เฉยๆนะแต่โจทย์ต้องการถาม สอง เอ ใช่ไหมดังนั้นการที่เราคำนวณมาได้สามส่วนสองเนี่ยเป็นเพียงแค่ค่า a เฉยๆเป็นเพียงแค่ค่า a เฉยๆ ดังนั้นนะ สอง เอ สอง เอ ก็คือสองที่คูณกับสามส่วนสองนั่นเองตัดตัดเนาะก็เลยตอบแค่เลขสามนะคะ ตอบแค่เลขสามเท่านั้นก็จะกาข้อหนึ่ง